ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยบุกสภายื่นหมอระวีค้านแก้ไขมาตรา 112 116 ประกาศจุดยืนปกป้องสถาบัน
ผู้ร่วม พัฒนาชาติไทยจาก4ภาคทั่วทั้งประเทศ มายื่นหนังสือถึงทางพรรคพลังธรรมใหม่ ในประเด็นที่สำคัญก็คือในประเด็นเรื่องของการคัดค้าน การแก้ไข มาตรา 112 และ 116 นะฮะ ซึ่ง ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยซึ่งในอดีตเป็นคนซึ่งไม่เอาสถาบัน ปัจจุบันนี้ เราได้ออกมา ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมไทยในภาวะปกติเราได้มองเห็นว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำในอดีต มันไม่สอดคล้องกับความเป็นไปของสังคมไทย เราเห็นถึงความจำเป็น ของการที่จะมีสถาบัน พระมหากษัตริย์เป็นสถาบันหลักหนึ่ง เพื่อสร้างความมั่นคงของประเทศในทุกๆด้าน
นายแพทย์ระวีมาศฉมาดล สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังธรรมใหม่รับหนังสือจากกลุ่มผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยแห่งประเทศไทยเพื่อคัดค้านการแก้ไขมาตรา 112 และ 116 โดยนายแพทย์ระวีกล่าวว่าในอดีตผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเป็นกลุ่มที่ไม่เอาสถาบันแต่ในปัจจุบันนี้เมื่อได้มาใช้ชีวิตในสังคมปกติได้มองว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำในอดีตนั้นมันไม่สอดคล้องกับสภาพสังคมไทยเราเห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันหลักเพื่อสร้างความมั่นคงของประเทศในทุกๆด้าน ด้านนายกฤษฎีกา มณีมัยผู้ประสานงานผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยภาคใต้กล่าวว่าวัตถุประสงค์หลักที่มาวันนี้มาเพื่อประกาศจุดยืนปกป้องสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ที่ถูกกลุ่มนักการเมืองพรรคการเมืองและกลุ่มนักศึกษาที่มีความเห็นต่างจับจ้วงคิดจะล้มล้างสถาบันซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวและเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณหมอครับประเด็นเรื่อง ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย4ภาคมายื่นหนังสือถึงพรรคพลังธรรมใหม่ที่สภาในวันนี้มีที่มาที่ไปยังไงคุณหมอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งฮะ
ก็ที่ไปที่มาเนี่ยก็มันคงจะเริ่มตั้งแต่พรรคเพื่อไทย
ครับ
นะฮะที่ประธานที่ปรึกษาเขาก็ดำเนินการประกาศ เรื่องที่ว่าพรรคเพื่อไทยจะเป็นคนรับลูกที่ประชาชนจะเรื่อง
อือฮึ
ยื่นเรื่องการแก้มาตรา 112 116 เข้าสู่สภาพรรคเพื่อไทยจะช่วยผลักดันนะครับ
ครับ อือฮึ
พอถึงตอนนั้นทางพรรคพลังธรรมใหม่ก็ได้แถลงคัดค้าน
ครับ
พอเราแถลงคัดค้านอย่างชัดเจน
อือฮึ
เราก็ได้แถลงว่าเราจะต่อสู้คัดค้านทั้งในและนอกสภา
ครับ
ไม่ใช่ในสภาเพียงอย่างเดียว
อือฮึ
นะฮะดังนั้นในวันนี้เนี่ย ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย4ภาค
ครับ
ซึ่งก็เป็นบรรดาสหายเก่า
อือฮึ
ซึ่งเคยต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธ
อือฮึ
แล้วก็รู้จักกับผมด้วยเพราะว่าผมก็เคยเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย
ครับ อือฮึ
นะฮะ ดังนั้นเขาเหล่านี้เดิมเนี่ยนะฮะเป็นคนที่ไม่เอาเจ้า
ครับ อือฮึ
เช่นเดียวกับผม
อือฮึขยายความนิดนึงขยายความนิดนึงครับว่าไม่เอาเจ้า
แต่ ก็คือในสมัยนั้นนะฮะผู้ร่วมพัฒนาชาติที่ต่อสู้กับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
ครับ ครับ
พวกเราก็เป็นคนที่ต้องการล้มล้างสถาบัน
อือฮึ
คำว่าไม่เอาเจ้านี่คือถึงขั้นล้มล้างสถาบัน
ในปีไหนช่วงนั้นปีไหนช่วงนั้นปีไหน
ตามแนวคิด ตั้งแต่ปี 2519 จนถึง 2525 26 ช่วงนั้นมันเป็นการที่
เกิดอะไรขึ้น
นิสิตนักศึกษาและประชาชน
ครับ
ต่อสู้กับเผด็จการทหาร
อือฮึ
ในสมัยนั้นนะฮะเกิดเหตุการณ์
ครับ
6 ตุลาที่มีการเข่นฆ่านิสิตนักศึกษา
อือฮึ
นิสิตนักศึกษาและประชาชนจำนวนมหาศาลก็เข้าไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์
อือฮึ
ร่วมกับกองทัพปลดแอกแห่งประเทศไทยต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธ
อือฮึ
ณ วันนั้นความคิดของพวกเราก็คือว่า อำนาจรัฐเกิดจากปากกระบอกปืน
ครับ
จะทำให้ประเทศไทยเจริญได้ต้องเดินแนวทางสังคมนิยม
ครับ
ต้องจัดตั้งกองกำลังอาวุธกองทัพปลดแอกแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะโค่นล้มยึดอำนาจ
อือฮึ
อันนี้คือเป็นแนวคิดตอนนั้นนะครับ
ครับ
ซึ่งในแนวคิดตอนนั้นมันก็มีหลักการว่าหลักการสังคมนิยมเนี่ย
อือฮึ
เขามองว่าระบบศักดินาคือระบบ สถาบันกษัตริย์เนี่ย
ครับ
เป็นสิ่งที่ขัดขวางต่อการพัฒนาของประเทศ
อือฮึ
ทั่วโลกนะฮะ
ครับ
ระบบคอมมิวนิสต์ทั่วโลกเป็นแบบนี้
อือฮึ
ดังนั้นพวกเราก็รับความคิดซึ่งเราก็ต้องการจะล้มล้างสถาบัน
อือฮึ
ดังนั้นอดีตสหายเก่าทุกคนก็จะเป็นคนที่ไม่เอาสถาบันทั้งนั้น
ครับ ครับ
นะฮะ
ความคิดในเวลานั้นเรายังเป็นกลุ่มวัยรุ่นอยู่เรายังเป็นวัยรุ่นนักศึกษาวัยรุ่นอยู่
ก็มีทั้งพวกเราที่เป็นนักศึกษาก็มีทั้งวัยรุ่น
ครับ
มีคนที่มีอายุอยู่บ้างแต่เป็นส่วนน้อย
ครับ
นะฮะเราก็เหมือนกับ กลุ่มที่ออกมา เคลื่อนไหวอยู่ตอนเนี้ย
ครับ
ก็เป็นนิสิตนักศึกษากำลังเรียนอยู่จบมาแล้วบ้างอะไรเงี้ยฮะแต่ส่วนของประชาชนก็อาจจะมีผู้สูงอายุอยู่ด้วยนะฮะ
ครับ อือฮึ เกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นทำไมนายแพทย์ระวีถึงกลับมาเสนอตัวเป็นคนปกป้องเจ้าฮะในเวลานี้
ก็หลังจากเรายุติการต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธนะฮะผมเข้าไปอยู่ในป่า
ครับ
5 ปี
อือฮึ
หลังจากที่เราออกมาตามนโยบาย 66/23 เราก็กลับมาอยู่ในชีวิต
ครับ
ปกติในประเทศไทย
อือฮึ
เราก็เริ่มศึกษา สถานการณ์ศึกษา รูปธรรม
อือฮึ
ศึกษาประวัติศาสตร์ของประเทศไทย
ครับ
ศึกษาประวัติศาสตร์ของโลก
อือฮึ
นะเราก็พบว่าเอ๊ะความคิดเดิมเราเนี่ยมัน ไม่ใช่ละ
อือฮึ
ความจริงระบบ สถาบันกษัตริย์มันเป็นสถาบันหลักที่ทำให้คุ้มครองเอกราชของประเทศตั้งแต่ในอดีต
อืม อืม ครับ
จนถึงปัจจุบัน
ครับ
นะฮะต่อสู้กับ กองกำลังอาวุธของพม่า
อือฮึ
ของประเทศต่างๆต่อสู้กับ
ครับ
การขยายล่าอาณานิคม เราพบว่าการมีสถาบันของประเทศไทยเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับสังคมไทย
อือฮึ
เป็นสิ่งที่สร้างให้ประเทศไทยยังมีประเทศอยู่
อือฮึ
เป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยเรามีเอกราช
ครับ
เป็นประเทศเดียวในย่าน นี้ทั้งหมดที่ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นใครเลย
อืม ครับ
นะฮะโดยเฉพาะยิ่งคุณูปการของตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 9ก็ทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนความคิด
ครับ อือฮึ
แล้วในครั้งนี้ก็เช่นกันฮะผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย
ครับ
ทั่วทั้ง4ภาค
อือฮึ
ทั่วทั้งประเทศ
ครับ
ก็มีส่วนหนึ่ง ที่เขาก็มีคิดเหมือนกับผม
ครับ
แต่แน่นอนนะครับอาจจะมีบางคนนะครับที่เขาอาจจะไม่เห็นด้วย
อือฮึ อือฮึ
เขายังคิดว่าเขาก็อยู่ข้างที่อาจจะเป็นคนที่ต้องการปฏิรูป หรือล้มล้างสถาบันก็อาจจะมีอยู่
ครับ
นะฮะแต่ส่วนนี้ที่มายื่นหนังสือกับผมเนี่ยก็คือเป็นส่วนข้างมาก
อือฮึ
ซึ่งเป็นคนที่คิดว่า สังคมไทยต้องถือสถาบันกษัตริย์เป็น สถาบันหลักและเป็นต้องทำให้สถาบันนี้มีความมั่นคงด้วย
ครับ
จึงมายื่นหนังสือกับผมเพื่อจะให้ผมทำหนังสือเสนอเข้าไปทางท่านนายก
ครับขออนุญาตอีกนิด อือฮึ
นะฮะเพื่อจะได้รับทราบว่ามีคนที่ ไม่เห็นด้วยกับการแก้112 116ครับผม
ครับขออนุญาตนิดเดียวทำไมถึงเปลี่ยนใจเป็นเพราะเรามีวุฒิภาวะมากขึ้นอายุมากขึ้นหรือได้มองโลกของความเป็นจริงมากขึ้นฮะท่านครับ
ก็ทุกๆส่วนแบบที่ผมได้เล่ามาตะกี้
ครับผม
จากการได้ศึกษามาเห็นโลกกว้างขึ้น
อืม
มามีมุมมองขึ้นเราได้ไปเที่ยวต่างประเทศนั้นเที่ยวต่างประเทศนี้หลังจากเราออกจากป่านะ
ครับ ครับ
เราจะไปเที่ยวประเทศนู้นประเทศนี้เราได้ไปเที่ยวประเทศจีนตอนผมอยู่พรรคพลังธรรมเนี่ยพรรคพลังธรรมเคยถูกพรรคคอมมิวนิสต์จีน
ครับ อืม
เชิญพรรคพลังธรรมในสมัยที่ผมเป็นเลขาธิการพรรคอยู่
ครับ
ไปเยี่ยมชม การพัฒนาประเทศของประเทศจีน
ครับ
เราก็ไปเห็นว่าโอ้เนี่ยต้นแบบสังคมนิยมมันก็เป็นแบบนี้
อือฮึ
เราก็ยิ่งเห็นชัดว่า สถาบันกษัตริย์สอดคล้องกับสังคมไทย
มากกว่า อืมครับผมโอเคครับโอเคได้จุดยืนคุณหมอชัดเจนแล้วเหตุผลที่คุณหมอยังคงยืนข้างในการปกป้องสถาบันอย่างเต็มกำลังอย่างวันนี้นะฮะ
นะครับ
คุณหมอได้ทำอะไรลงไปบ้างหลังจากที่เพื่อไทยได้มีการขยับขึ้นมาในช่วงนั้นที่ผ่านมาฮะ
ก็หลังจากที่ประธานที่ปรึกษา
ครับ
ของพรรคนะ
ครับ
ท่าน ชัยเกษม
ชัยเกษม
แถลงออกมาหลังจากผมฟังเสร็จผมก็เห็นว่าเอ๊ะมันไม่ถูก
อืม
เขาจะมีการเคลื่อนไหว พรรคฝ่ายค้านที่จะ นำร่างแก้ไข112 116เข้าสู่สภา
ครับ
ผมก็แถลงคัดค้าน ในวันแถลงคัดค้านเนี่ยผมก็ท้าพรรคเพื่อไทยเลยว่า
อือฮึ
ถ้าแน่จริง ประกาศจุดยืนเลยว่า เลือกตั้งครั้งหน้าคุณต้องการจะแก้112เพราะผมรู้ว่าสมัยนี้ยังไงแก้ไม่ได้
ครับ
พรรคต่างๆต้องร่วมมือกันคุณไม่ผ่าน
อือฮึ
ถ้าคุณแน่จริงคุณประกาศเลยว่าพรรคเพื่อไทยมีนโยบายที่จะแก้112ในการเลือกตั้งในครั้งหน้า
อือฮึ
ซึ่งผมคิดว่าเขาพลาดไป
ครับ
ในส่วนตัวนะฮะพลาดไม่พลาดผมไม่ทราบแต่ในส่วนตัวผม
ครับ ครับ
เพราะอย่างนี้ฮะผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยเขาได้เสียงข้างมากเขาเคยเลือกตั้งได้แลนสไลด์คือได้สสมากกว่าครึ่งเนี่ยมา2 ครั้ง
ครับ
การที่เขาแลนสไลด์เนี่ยคะแนนที่เขาได้เนี่ยมันมาจากชนบท
อือฮึ
ในอีสานในภาคเหนือกับในภาคต่างๆซึ่งผมคิดว่าคนซึ่งเลือกพรรคเพื่อไทยที่แลนสไลด์เนี่ยนะครับ
ครับ อือฮึ
15 ล้านเสียง18 ล้านเสียงเนี่ย มากกว่าครึ่ง
อือฮึ
เขาปกป้องสถาบันเขารักเจ้า
อือฮึ
นะครับ
อันนี้ชัดเจน
ผมก็เลยคิดว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยด้วยความคิดที่ว่าต้องการแย่งเสียงคนรุ่นใหม่
ครับ
จากพรรคก้าวไกล
อือฮึ
จึงดำเนินนโยบายนี้ออกมา
ครับ
พอประกาศนโยบายนี้มาผมถึงกล้าท้าไงครับเพราะผมรู้ว่าเขาต้องถอย
อือฮึ ครับสรุปว่า
สรุปว่าพอผมแถลงวันรุ่งขึ้นคุณทักษิณก็ ซึ่งปกติเคลื่อนไหวในนามโทนี่นะ
อ่าฮะ
ออก Facebook ออกมาในนามทักษิณชินวัตรเลย
ครับ
แล้วก็ประกาศจุดยืนที่พลิกขั้วนะครับ
อืม ครับ
พลิกขั้วเลยนะครับว่า
อืม
มันเป็นการที่112ควรจะมีอยู่แต่ต้องแก้ไขเรื่องผู้ดำเนินการเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนดำเนินการเพื่อง่าย112ต้องมีเห็นไหม
อืม ครับ กลับลำอืม
คุณทักษิณพลิกปั๊บกลับลำ คุณหมอชลน่านหัวหน้าพรรคคนใหม่ก็แถลงกลับลำเลย
ครับ
นะครับ
นั้นถือว่าเป็นความ
อันนี้ก็เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ ตอกปิดฝาโลง
อือฮึ
สำหรับการแก้ไข112ในสภาในครั้งนี้
ในสมัยนี้ครับผมครับนอกจากนั้นก็เห็นคุณหมอยังตะเวนทำหน้าที่ในการปกป้องทำหน้าที่ในการที่จะคัดค้านการแก้อย่างต่อเนื่องทำอะไรกันบ้างอาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับผม ครับ ก็หลังจากที่ผมแถลงที่สภา
ครับ
คัดค้านพรรคเพื่อไทยไป
ครับ
ต่อมานะครับสำนักข่าวด่วน
อือฮึ
เมืองไทย
ครับ
by Succeed
นี่ครับ
ซึ่งเขามีรายการรักเจ้า
อือฮึ
ดำเนินการโดยพิธีกรคือมหาหยก
ครับ
เป็นรายการรักเจ้านะครับซึ่งเขา
ครับคนรักเจ้าครับอืม
คนรักเจ้าซึ่งเขามีทุกสัปดาห์
อือฮึ ครับ
ก็ได้มาติดต่อผม
อือฮึ
ว่าเห็นผมมีการเคลื่อนไหว
อือฮึ
ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นการเคลื่อนไหวนอกสภาอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
ก็มาติดต่อผมที่จะออกรายการผมก็ยินดีเพราะมันตรงกับวัตถุประสงค์ของผมของพรรคเรา
อือฮึ ครับ
ก็ได้ไปออกรายการไปหนึ่งครั้งนะฮะ
อือฮึ ครับ
หลังจากไปออก รายการเสร็จเนี่ย ทาง มหาหยกกับทางสำนักข่าวด่วนก็ติดต่อผมว่าเป็นไปได้ไหม
ครับ
ถ้าพรรคมีจุดยืนที่ชัดเจน การดำเนินการที่ชัดเจนแบบนี้ เป็นไปได้ไหมที่ให้ผมร่วมเป็นผู้ร่วมรายการ
อือฮึ
ออกรายการ
ครับ
เดือนละ1ครั้ง
ครับ
ซึ่งผมว่าถ้าเดือนละ1ครั้งเนี่ยเป็นไปได้
ครับ
ผมก็เลยตอบรับดังนั้นเนี่ยต่อไป
อือฮึ
ก็จะมีผมไปออกรายการคนรักเจ้า
ครับ
ของสำนักข่าวด่วนเมืองไทย
ครับ อือฮึ
เดือนละ1ครั้ง
ครับ
อาจจะเป็นสัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2ก็แล้วแต่จังหวะที่เหมาะสม
ครับ
แล้วแต่ประเด็นนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นการเคลื่อนไหวหนึ่ง ต่อมาเมื่อวันที่ 5นะฮะเมื่อวันที่5พย
ครับ อือฮึ
ทาง Workpoint ก็เห็นบทบาทของเราที่ต่อสู้อย่างชัดเจน
ครับ
เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ทาง Workpoint นี่ส่วนมากเป็นรายการบันเทิงนะฮะรายการการเมืองมีบ้างแต่ไม่มาก
อะฮะ ครับ
ไม่เหมือนเนชั่นไม่เหมือนท็อปนะครับ
ครับ
เขาก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะถ้าจะจัดเอาคนซึ่งมีความเห็นต่างกัน ระหว่างฝ่ายคัดค้านการแก้กับฝ่ายที่เสนอแก้
ครับ
มาออกรายการดีไหมเขาก็ติดต่อมาที่ผม
อืม ครับ
ว่าจะขอเชิญไปออกรายการ
อือฮึ
ผมว่ายินดีพร้อมที่จะไปออกที่ Workpoint เพราะปกติ Workpoint ก็จะสัมภาษณ์ผม
อือฮึ
โฟนอินอยู่บ่อย
ครับ
นะฮะ ผมก็ถามว่าแล้วใครล่ะที่จะเป็นฝ่ายที่เห็นด้วยกับการแก้ไข 112 เขาก็บอกว่าจะเอาใครดี
ครับ ครับ
ในที่สุดก็ลงกันที่ว่าเอาคุณผลิตคุณไอติมอะฮะหลานท่านอภิสิทธิ์ที่เคยเป็นผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์
ครับ ครับ อือฮึ
ตอนนี้ได้ลาออกแล้วก็มีความคิดที่จะต้องการแก้ไข112เป็นหลัก
ครับ ครับ
ซึ่งผมก็คิดว่าดี
อือฮึ
ทาง Workpoint เขาก็บอกว่าเขาต้องการคนซึ่งมีท่วงทำนองซึ่ง ไม่สุดขั้ว
ครับ
เอาเนื้อหาหลัก
อือฮึ
เหตุ เอาเหตุเอาผลมาถกกัน
ครับ
จะได้ไม่ต้องออกรายการแล้วเถียงแย่งกันพูดเหมือนบางรายการนะฮะ
ครับ ครับครับ
ซึ่งก็สอดคล้องกับทิศทางเราว่า เราไม่ต้องการให้เกิดข้อขัดแย้งในสังคม
ครับ
ในที่สุดเมื่อวันที่ 5 ก็ได้ไปออกรายการ
อือฮึ
นะฮะ ออกรายการของ Workpoint ใน
ครับ
รายการ คุยทะลุข่าว
ครับ
นะฮะประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมใดสนใจก็ไปติดตามได้นะฮะ
ครับ
ใน YouTube ก็มี
ครับผม
นะที่เราได้ถกเถียงกัน
อือฮึ
ระหว่างผมกับน้องไอติม
ครับ
ถกเถียงกันเสนอเหตุผล ทั้งสองฝ่ายท่านก็ได้มุมมองว่าฝ่ายนี้คิดยังไงฝ่ายนี้คิดอย่างไรนะครับอันนี้ก็ทาง
อือฮึ ครับ อือฮึ
Workpoint ก็ได้ดำเนินการไป
ครับนั่นหมายถึงว่าคุณหมอพยายามทำทุกวิถีทางคุณหมอชัดเจนเรื่องแนวคิดเรื่องปกป้องเจ้าจะนี้คุณหมอนี่ชัดเจนแล้วใช่ไหมฮะในเวลานี้หรือชัดเจนมายังไง
ก็ ชัดเจน
อืม
ตามแนวคิดความคิดของสมาชิกพรรค
ครับ
ผมยกตัวอย่างนะครับ ก่อนการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเมื่อมีนา
ครับ
62ส่วนตัวผมเนี่ยเราไม่เอาเผด็จการทหาร
อือฮึ
เพราะผมสู้กับเผด็จการทหารมาตลอด ทั้งชีวิต
ครับ
พอเราลงสนามเลือกตั้งปรากฏว่าเลือกตั้งเราได้มาสสที่หนึ่งก็คือผม
ครับ
ก็คิดว่าผมเนี่ยจะต้องไปอยู่ฝ่ายค้าน
อือฮึ
เพราะเราคิดว่ารัฐบาลประยุทธ์ ก็จะต้องเป็นรัฐบาล
จากทหาร
ใช่แต่เนื่องจากพรรคพลังธรรมนี่เป็นพรรคของประชาชน
อือฮึ
เราก็ได้มีการประชุมกรรมการพรรคแล้วก็ให้ไปซาวเสียงสมาชิกพรรคทั่วประเทศ
ครับ
ปรากฏว่าจากการซาวเสียงสมาชิกพรรคทั่วประเทศเนี่ยมากกว่า 90% ก็เกือบทุกคนนะฮะ
อือฮึ ครับ
ที่มีการยืนยันมาว่า เขาคิดว่าพรรคพลังธรรมใหม่จำเป็นต้องเข้าร่วมรัฐบาล
อือฮึ
เข้ารัฐบาลเพื่อปกป้องประยุทธ์เหรอไม่ใช่
อือฮึ
เพื่อปกป้องเผด็จการทหารหรือไม่ใช่
อือฮึ
เพื่อเข้าร่วมกับเผด็จการทหารหรือเปล่าไม่ใช่ แต่ให้เข้าร่วมเพื่อปกป้องสถาบัน
ครับ
เพราะณวันนั้นมันมีกระแสการเคลื่อนไหว
อืม
ของเก่าคือนึกออกไหมฮะเสื้อแดง
ครับ ครับ
คนที่ต่อสู้กับสถาบันไม่ใช่คนที่ปฏิรูปสถาบันล้มล้างสถาบันเนี่ย
อือฮึ
ถูกจับก็เยอะหนีออกไปต่างประเทศก็เยอะ
ครับ ครับ
พอมายุคก่อนการเลือกตั้งมีนา
ครับ
62การเคลื่อนไหวของพรรคอนาคตใหม่ ก็รุนแรงเรื่อยๆ
อือฮึ
ต่อ เรื่องสถาบัน
ครับ
เราก็สมาชิกก็เห็นว่าถ้าคงตรงนี้ส่วนตัวนี้ยังอยู่ แล้วเกิดประยุทธ์ ไม่ได้เป็นรัฐบาล
ครับ
พรรคที่ได้เสียงอันดับหนึ่งก็คือ พรรคเพื่อไทย
อืม ครับ
สมาชิกพรรคก็มองว่าถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
อือฮึ
รับรองมีปัญหาในการปกป้องสถาบันแน่นอน
ครับ
ดังนั้นจึงสนับสนุนให้ผม
อือฮึ
จะต้อง ไปรวบรวมพรรคเล็ก
ครับ
เพื่อที่จะประกาศจุดยืนเข้าร่วมกับรัฐบาลประยุทธ์
ครับ
นี่คือที่มาของว่าสมาชิกพรรคพลังธรรมจำนวนมากต้องการจะปกป้องสถาบัน
ครับ
นะฮะ แต่ก็ต้องตอนที่เราแถลงข่าวเข้าร่วม รัฐบาล
ครับ
ณวันนั้นเนี่ยเราเป็นคนเปิดสวิตช์ประเทศ
อือฮึ
เพราะว่าเราได้รวบรวมพรรคเล็ก11พรรค
ครับ
ณวันนั้นเสียงมันปริ่มน้ำ
ครับ
พอเราประกาศ ทิศทางว่ากลุ่มพรรคเล็ก11พรรค เข้าร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์
อือฮึ
นะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าพอเราประกาศปั๊บคะแนนเสียงที่ปริ่มน้ำนี่มันพลิกกลับละ
ก็ ครับ
เพราะฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยพรรคอื่น หมดทางไปแล้วครับเพราะว่าเสียงสวกับเสียง11พรรคเล็ก
ครับ อือฮึ
เสียงพลังประชารัฐเสียงพรรคกำนัน
อืม ครับ
พรรคที่เป็นแนวร่วม
มันพอแล้ว
มันสามารถเกินครึ่งแล้วครับ
มันพอแล้วครับผม
นะดังนั้นเนี่ย พรรคต่างๆก็หมดเงื่อนไขก็ในสุดก็ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล
อือฮึ
โดยมีพลเอกเป็นนายกขึ้นมา
ครับ
เราก็ถือว่าเรานี่เป็นคนเปิดสวิตช์ประเทศครั้งนั้น
ครับและ
จากการที่ต้องการจะปกป้องสถาบันและในวันที่เราเข้าร่วมเราก็ได้
ครับ
แถลงไปแล้วรวมทั้งแจ้งทางรัฐบาลไปด้วยว่าพรรคพลังธรรมใหม่แม้ว่าจะเข้าร่วมรัฐบาลแต่ เราเป็นฝ่ายค้านในรัฐบาล
อือฮึ
ถ้ารัฐบาลทำผิดเราค้าน
ครับ
เราจะไม่โหวตตาม
อือฮึ
ถ้ารัฐบาลทำถูก เราสนับสนุนเรายกมือให้ เราเคลื่อนไหวช่วยเหลือ
ครับ อือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในเรื่องใดที่ท่านนายกทำถูกเนี่ย ผมในฐานะพรรคใหม่เราแถลงปกป้องเราสู้ร่วมกัน
ครับ
แต่ถ้าเรื่องใดที่รัฐบาลผิด นะฮะหรือว่าข้าราชการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
เราสู้
ครับ
นะฮะอันนี้คือทิศทางของพรรคครับ
นี่จุดยืนก็ยังเป็นคงเป็นแบบนี้อยู่
ครับยังเป็นแบบนี้อยู่ครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ